ม ว้าว มาแล้วสุดหล่อของเรา อ่ะแฟนๆฟิล์มอยู่ไหนส่งเสียงมา โอ้
ขอบคุณครั
โอเค
บ
ทักทายเลยน้องฟิล์มนะฮะแฟนๆมากันเยอะมากเชิญเลยครับผม อ่ะกรี๊ดมากรี๊ดมาเต็มที่นะฮะ เชิญครับทุกคนครับมาได้อีก มาได้อีก เขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงคุณ
ขอบคุณครับไม่ได้เจอกันนาน
อ่าไม่ได้เจอนานเขาคิดถึงเขาคิดถึงโอเคอ่ะเชิญนะน้องฟิล์ม
ใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อฟิล์ม ธนภัทรนะครับก็ขอบคุณแฟนๆของฟิล์มนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆของศิลปินทุกๆคนด้วยนะครับที่มาร่วม
อืม
กับงาน แพรว Charity สี่สิบหก
ครับผม
ในปีนี้นะครับก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบโอกาสให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็มาร่วมทำบุญให้กับผู้ที่ประสบภัยแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะฉุกเฉินด้วย
อืม โอ
ก็ขอบคุณมาก้จริงๆนะครับ
นี่น่ารักมากๆเลยเป็นไงคิดถึงไหม วันนี้หล่อไหม เดี๋ยวต้องให้ให้ให้ฟิล์มขยับขึ้นหน้านิดหนึ่งนะครับไม่เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัว
ผม
เป็นไงบ้าง กลัวไม่เดี๋ยวกลัวก็ถอยหลังเดี๋ยวไหลโดนจอเดี๋ยวจะหล่อโดนใจนะฮะ
เตรียมมาเหมือนกันนะเรานิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง นิดหนึ่งโอเคอ่ะอัปเดตกันหน่อยเป็นไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ก็เรียกว่าได้เรียนรู้ได้เติบโตอะไรหลายๆอย่างตามประสบการณ์ชีวิต
อ่า อ่ะประสบการณ์ชีวิต
ตามประสบการณ์ชีวิตครับ
อืมตอนนี้แบบมีซุ่มซ้อมหรือทำอะไรเป็นพิเศษนะที่แบบพอบอกได้
ก็ เร็วๆนี้ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่กำลังจะเริ่มเริ่มถ่ายทำ
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
ซึ่งยังไม่สามารถตอบได้
ซึ่งยังบอกใช่ยังบอกอะไรไม่มาก
ยังไม่สามารถตอบได้
ใช่ครับแต่บอกแค่ว่ากำลังจะเริ่ม
อืมได้ไหมก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน
ใช่ครับ
คือไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตหรือสามารถบอกได้เดี๋ยวอัปเดตบอกแน่นอน
แน่นอนครับผม
นะฮะแต่ก็เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นพูดถึงอย่างนี้ดีกว่าปีนี้เป็นยังไงบ้างได้ทำแบบมีเป้าหมายหรือว่ามีวางอะไรไหมฮะให้กับทุกคนได้ฟังกัน
จริงๆปีนี้ก็ผมรู้สึกว่าเป็นอีกปีนึงแห่งการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในชีวิตตัวเองเหมือนกันนะครับก็
อืม
ผมได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่า ไม่เคยคิดที่จะ ไปทำ
อือหือ
ไม่เคยคิดที่จะ คิดว่าชีวิตหนึ่งจะมานั่งไปอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
เป็นอะไรที่มันท้าทายกับชีวิตมากแล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะก้าวข้ามออกจาก comfort zone ของตัวเองตัวเองออกมาแล้วก็
โอ้
ไปเรียนรู้ไปเปิดโลกแล้วก็ ให้ให้โอกาสตัวเองได้พบเจออะไรใหม่ๆในโลกใบนี้
โอ้ได้ไงเดี๋ยวเป็นปีที่ท้าทายเลยใช่ไหมเพราะว่าได้ลองทำสิ่งใหม่ๆด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ออกจาก comfort zone
ใช
เนาะแล้วก็ได้ทำสิ่งที่แบบเฮ้ยเราอาจจะเคยคิดว่าเราจะทำได้หรือเปล่า
่ ใช่แต่แต่ผมแต่เชื่อไหมครับว่าพอพอเราลองทำจริงๆอ่ะ
ใช่ไหม
วันแรกมันก็จะรู้สึกว่ามันยากจัง
อืม
มันก็จะมีความรู้สึกว่า มันเหมือนมันจะทำไม่ได้นะแต่พอเราเริ่มอยู่กับมันเริ่มทำมันไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม ครับ
คุณเชื่อไหมว่า มันมันเป็นไปได้จริงๆนะ
ก็คือสุดท้ายมันสามารถทำได้ถ้าเราแบบเฮ้ยลองตั้งใจหรือพยายามมากพอ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วผมก็เชื่อว่าใน ในทุกๆทุกๆอุปสรรคในชีวิตของทุกคนนะ
อือหือ
ผมรู้สึกว่าถ้าทุกคน รักและสนุกกับมันนะที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถลึกๆอยู่ในตัวที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปได้อย่างจริงๆ
โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมฮะคือฟังสิ่งที่น้องฟิล์มเล่าเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็น inspire นะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่แบบอาจจะยังแบบอยู่ใน comfort zone แต่จริงๆลึกๆอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่อาจจะยังไม่กล้า
ครับผม ใช่ ใช่
เออเนาะเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เขาเล่ามานี่คือเห็นด้วยเลยให้ลองดูก่อนให้ลองดูก่อนอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยเราจะทำไม่ได้
ใช่
ขอให้ลองก่อนใช่ไหมฮะแต่อยากรู้เลยอะอะไรอะว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรยังไงที่แบบเราได้ไหมนิดนึงหรือแบบอะไรอะไรที่แบบรู้สึกว่า
ใช่ ทำไมอ่ะ
อะไรที่แบบใหม่ๆของคุณน่ะ
ก็ผมผมผมได้ take คอร์สเรียนอะไรหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นศาสตร์ใหม่ในชีวิตตัวเองแล้วก็เป็นอะไรที่ไกลตัว
อ๋อ อืมอืม อืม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 
มากๆแล้วก็รู้สึกว่า ทำ มันไม่น่าไม่น่ามาเกี่ยวข้องกับเราได้แต่แล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกว่า เราจะทำมันได้ไหมนะเราจะเข้าใจมันได้ไหมนะ
เออ
แล้วพอเราเราไปอยู่จุดนั้นน่ะไปนั่งเรียนรู้กับมันจริงๆวันแรกคุณไหมว่ามันผมผมรู้สึกว่า บ้าหรือเปล่าเนี่ยคนจะมาเข้าใจอะไรแบบนี้ได้แต่พอเราเรียนไปเรื่อยๆอ่ะ
เฮ้ย หรอ
ทั้งผมแล้วก็เพื่อนๆในคลาสอ่ะ กลับเข้าใจมันอย่าง
อืม
ลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราแค่ต้องตั้งใจแล้วก็ให้เวลากับมันแล้วก็สนุกไปกับมันอ่ะ
อ่าฮะ
แค่นั้นเอง
ครับผมอืมคือเรียนรู้ไปด้วยกัน
ใช่ครับ
นะจริงๆคล้ายๆกับคอนเซ็ปต์ของเราในปีนี้ด้วย
ใช่ครับ
Growing Together นะฮะเติบโตไปด้วยกันทุกคนต้องมีการพัฒนาที่ดีขึ้นทุกคนต้องเติบโตขึ้น
ถูกต้อง แม้ว่าจะไม่อยากเติบโตก็ตาม หมายถึงว่าไม่ว่าไม่ว่าเราจะอยากอยู่ที่เดิมแค่ไหนก็ตามแต่เวลามันยังหมุนไปข้างหน้าโลกมันยังเปลี่ยนไปข้างหน้าฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยากเติบโตหรือไม่ก็ตามยังไง
<laughs> อ่ะ จริง อืม
ซะเราก็ต้องเติบโตไปข้างหน้าอยู่ดี
นี่นะครับผมอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราได้พูดคุยกันต่อ
ครับผม มาท่อนสุดท้ายครับช่วยกันร้องนะครับทุกคนพร้อมกันนะ
ทางนี้ ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ แต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง แต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
ฮะยังไงอ่ะ อย่างนี้
하지 마. 너 원래도 예쁘니까 화장하지 마. 하지 마. 스케줄 비워놨으니까 딴 데 가지 마. 딴 데 가지 마. I love you so much. 뻔하지 마. 하지 마. 너는 아무 말도 내게 하지
คิดถึงคิดถึง พี่เค สายไม่ทันเลย จะกลับแล้วนะ